ทำให้เกิดความเสียหายได้ครับแต่
อืม ค่ะ
จากคลิปที่เห็นเนี่ยมันเป็นการคึกคะนองของเด็กครับซึ่งเด็กควรต้องได้รับ รู้ว่าการกระทำลักษณะนี้มันจะไปเกิดส่งผลอะไรและตัวเองจะต้องรับผิดรับโทษในข้อหาไหน อันนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะทางรถไฟก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองด้วยครับว่าผู้ปกครองที่มีบุตรหลานวิ่งเล่นหรือว่าอะไรอยู่ตามสองข้างทางรถไฟนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เรา ได้ตัวผู้กระทำผิดแล้วเราก็ ดำเนินคดีเพียงแต่ว่า ด้วยตัวบทกฎหมายด้วย วิธีการ ของทางสังคมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีวิธีการของเขาอันนี้เราไม่ก้าวล่วงนะครับแต่ว่าเป็นในครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเหตุขึ้นอย่างที่ทำทางบนไว้ก็คงต้องรับผิดตามกฎหมาย อย่างเต็มที่นะครับอย่างเต็มที่ซึ่งผู้ปกครองคงต้องเข้ามาร่วมรับผิดด้วยตามตัวบทกฎหมายที่กำหนด
อืม ค่ะ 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 ทีนี้มีประชาชนที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนในกรณีที่ถูกขว้างปาหินอะไรยังไงก็ตามตรงนี้ เรามีการดูแล ผู้โดยสารตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
เนื่องจากผู้โดยสารทุกท่านที่ขึ้นรถไฟมีตั๋วขึ้นรถไฟนะครับมีตั๋วโดยสารชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
เราทำประกันอุบัติเหตุไปกับบริษัทประกันแล้วนะครับพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเรื่องค่ารักษาพยาบาลหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยทางการรถไฟกับ รับผิดชอบเต็มที่ครับ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าเกิดขึ้น ภายใต้การโดยสารของการรถไฟ
ค่ะ ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายนี่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่บอกว่ามันก็ยากที่จะไปตามหาตัวนะก็กลายเป็นทรัพย์สินราชการเสียหายอีกตรงนี้เราก็ต้องรับผิดชอบไป
ก็ถ้าตามได้แล้วก็ ถ้าตามได้แล้วก็เคลมหมดครับ
อืม แล้วกรณีนี้ล่ะอันนี้ก็ตามได้นะคะ7คนเนี่ยอายุ 11-15 ปีพร้อมผู้ปกครอง
บังเอิญความเสียหายมันไม่ได้รุนแรงถึง
อ๋อมันไม่ได้เยอะใช่ใช่
ความเสียหาย แบบจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่าพฤติกรรมมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ประพฤติปฏิบัติเราถึงต้องให้ทาง เจ้าที่สถานีแจ้งความร้องทุกข์
ค่ะ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะกรณีประชาชนเนี่ยที่เวลา เจอไม้กั้นบางทีบางคนขับรถมอเตอร์ไซค์เอาฝ่าไปหรือบางคนเดินเดินอยู่ก็ไม่สนใจเดินไปเลยคือฝ่าไม้กั้นเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยมากในเรื่องของการโดยสารหรือว่าภาพที่เราเห็นตามสถานีรางรถไฟอะไรต่างๆตรงนี้อยากจะเตือนยังไงบ้างไหมคะ
คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า โดยพรบจราจรเนี่ยเขากำหนดวิธีปฏิบัติเมื่อต้องควบคุมยานพาหนะผ่าน ทาง ถนนที่มันเสมอระดับรางรถไฟไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
มันทีนี้มันต้องอยู่ที่ตัวบุคคลแหละครับ ว่าตัวบุคคล
อืม
จะยึดมั่นปฏิบัติตาม หลักการของกฎหมายอย่างไรมันอยู่ที่วินัยของแต่ละคน
ค่ะ